You've been on my mind. I grow fonder every day. Lose myself in time. Just thinking of your face, God only knows why it's taking me so long to let my tops go. You're the only one that I want. I don't know why I'm scared. I've been here before. Every feeling, every word, I've imagined it all. You never know if you never try to forget your past and simply be mine. I tell you to let me be your one and only. I promise I'm worth it to hold in your eye. So come on and give me the chance to prove I am the one who can walk that mile until the end. Stars. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตัวเองสวัสดี
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
น้องพิมพ์โอ้โหน้องพิมพ์นี่ขโมยหัวใจพี่ไปเลย
ขอบคุณค่ะ
น้องพิมพ์อายุเท่าไหร่แล้วคะ
12ค่ะ
โอ้ย2 ปี
พี่ติ๊กใจเย็นนะคะหนูว่าค่ะดูพี่จะตื่นเต้นกว่าน้องเยอะมากอะค่ะค่ะ
พี่ติ๊กนี่อดใจไม่ได้พี่มองพิมพ์ข้ามช็อตไปแล้วนะไหนลองก้าวมาสินุก เนี่ยก้าวหน้า
อีกสิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะชื่นชมเนี่ยก็คือว่า หนูเป็นเด็กที่ดูมีความเป็นมั่นใจมากอะเยี่ยมมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องพิมมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์นะคะแล้วก็น้องพิมมีสไตล์ที่ชัดเจนมากๆเลยพี่คิดว่าน้องพิมยังมีศักยภาพอีกหลายด้านที่เราจะพัฒนาไปด้วยกันได้ใจจริงก็อยากให้น้องพิมอยู่ทีมพี่นี่แหละค่ะ
เอาละค่ะ
คราวนี้ก็ถึง a very important moment
ถึงคราวพี่ๆตื่นเต้นบ้างค่ะ
ได้เวลาเลือกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หนูขอเลือก โค้ชตรงเหน่งค่ะ ขอบคุณ
โอ้ยดีใจมากดีใจมากค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมรัดเกล้านะคะน้องพิมพ์ที่มีแก้วน้ำมาให้ นี่นะลูกเอาไว้ใส่น้ำทานนะคะเก่งมากลูกเก่งมากค่ะแบบพี่ไปส่งพี่ไปส่ง
ขอบคุณค่ะ